สวัสดีนะครับ อันนี้จะเป็น vlog แรกของช่องเรานะ ก็คือช่องโสยาสายีนะครับ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนชื่อได้วะเนี่ยอยากเปลี่ยนชื่อช่องแล้วครับ ไอสายีนี่ มาจากไหนก็ไม่รู้ ก็นี่เป็น vlog เดินทางไกลนะครับ ก็หลังจากสอบเสร็จนะ นี่เราก็ย้ายคอมเรียบร้อยนะครับ เอาไปด้วยนะครับ เป็นการท่องเที่ยวนั่นแหละนะครับ ก็นะ นี่ดูโต๊ะยังรกอยู่เลย เก็บไม่ทันนะครับ ไม่มีเวลาแล้ว คือสอบเสร็จเมื่อวานเลยนะครับ หน้าก็โทรมอยู่ เนี่ยผมเพลาโทรมหมดนะครับ คือช่วงสอบนี่ก็ เรียกว่าหนักหน่วงนะครับสำหรับสอบรอบนี้ ก็ ฝาก vlog แรกนี้ด้วยนะครับ ไปนะครับ ไปแล้วนะครับลูก อยู่ได้ไหม10 วัน10 วันอยู่ได้ไหม ลำลาลูก อยู่วันนะ ตามนี้นะ ตกลง จับมือ10 วัน ข้าวพร้อม มีคนดูแลหนึ่งคน โอเคไหม ดิวไหมลูก10 วัน ดิวไหม จับมือดิวดิวครับ ดิว10 วันนะ ห้ามงอแงนะ โอเคไหม ห้ามนะ ห้ามงอแงนะ เข้าใจไหม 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 เข้าใจไหม10 วัน10 วัน ก็นะครับ เมื่อคืนก็เดินทาง โดยประมาณ น่าจะสัก 8 ชั่วโมงได้นะครับกว่าจะมาถึง ก็ค่อนข้างไกลนั่งก็เมื่อยอยู่ครับก็คือเมื่อวานเนี่ย ต้องพูดว่าอะไรเมื่อวันก่อน ก็สอบนะครับสอบเสร็จก็มาเลย มาต่างจังหวัดก็ไม่ได้เชิงมาบ้านเกิดเพราะว่าผมเกิดกรุงเทพนะครับแต่ว่าก็เป็นบ้านอีกที่หนึ่ง บ้านสวนแล้วกันนะเรียกบ้านสวนก็เอาคอมอะไรมาแล้วเดี๋ยว ไปให้ดูก็ได้นะครับ ก็เดินไป นี่ครับก็เซตคร่าวๆนะ ได้ประมาณนี้ <laughs> โต๊ะมันเล็กนะครับ ก็เอาคอมมาด้วยเผื่อได้ตัดงานนะครับ ได้ทำนู่นทำนี่นะครับ มีหนังสือการ์ตูนที่ยังอ่านไม่จบค้างมาหยิบมาด้วย ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> แผ่นรองเมาส์เนี่ยคีย์บอร์ด วางยังไม่ได้เลย <laughs> นะครับ ตีหนึ่งเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่ง โคตรมืด โคตรอันตราย สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นแถมนะ vlog มันน่าจะจบตั้งแต่เดินทางนะครับ แต่นี่ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นวันที่6หรือวันที่5นะครับ ที่ผมไปอยู่นะครับ มีไอหมาของที่นี่นะครับ อันนี้ชื่อไอฟู อันนี้ชื่อไอหมอกนะครับ มันฟูตรงไหนวะเนี่ย เห็นเขาบอกตอนเด็กมันฟูนะครับ แต่นี้มันกลายเป็นชื่อ มันไม่ชื่อไอ้แบ็คอะมันดำอะแต่มันชื่อฟูนะครับ ส่วนอันนั้นหมอก แล้วก็มีอีกตัวอะไรไม่รู้อยู่ไหน นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ ถนนตอนตีหนึ่งครึ่ง ไม่ เที่ยงคืนครึ่งพูดผิดนะครับ เนี่ย ถ้านอกจากบริเวณบ้านผมนะครับ มันจะไม่มีไฟเลย อย่างเนี้ย ตรงนั้นจะแบบ มืดสนิทนะครับ แบบสนิทเลย ตรงนั้นจะสนิทเลยนะครับ ส่วน ทางนี้ยังมีไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ไฟมันเริ่ม ถึงแค่ตรงนั้น นะ อ้าว อยู่ดีไฟตรงนี้ก็ดับ เฉยเลยนะครับ ช่างมันเถอะ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นแค่แถมนะครับ special ก็ หนังสือที่ผมได้มาจากที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยทำรีวิวทีเดียวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูคลิปนี้ลงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้